เชมครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ พี่เชม เชมอยู่นี่ เชมครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ ดูสิเชมอยู่ตรงนี้ พี่เชมหันมานิดหน่อยครับ หันมานิดหน่อยครับ พี่เชม เชมอยู่นี่ เธอเป็นกำลังใจให้เชมนะ
เธอนี่ฉันไม่ได้สัมภาษณ์นะคือการถ่ายทอดบรรยากาศ
ใช่สัมภาษณ์ไม่ได้
วันนี้วันนี้วันนี้จะไม่ได้ดีนะ
เชมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
เข้าไปถามเลยเข้าไปถามไม่ได้ค่ะเข้าไปถามไม่ได้ เข้าไปถามไม่ได้เพราะว่าเขาสื่อห้ามสัมภาษณ์ค่ะเพราะว่าชุดคือ ไม่ได้
โทษน้องเชเอมนะเชเอมสัมภาษณ์ค่ะไม่ใช่ผิดน้องเชเอมกำลังพูดคุยกับน้องแฟนคลับอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอคนไหนได้อีกเอ่ย น้องเรนโบว์ สวัสดีค่ะเรนโบว์ จบไปแล้วรอบชุดว่ายน้ำให้กำลัง
สัมภาษณ์ไม่ได้ค่ะเขาห้ามสัมภาษณ์เพราะว่าชุดสวิมสูทไม่เหมาะกับการสัมภาษณ์นะคะใช่เราต้องเคารพเขาด้วยถ่ายรูป
ไปเจอกันนะคะ
พี่เชมครับหันมาสองวิหน่อยครับตรงนี้ เขาไม่หันมา
สู้นะลูกนะทำให้เต็มที่
สองวันที่เหลือ ก็คือต้องซ้อมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แน่นอนนะคะใครที่อยากจะมาชมโชว์ดีแบบนี้นะคะ